ตัวยา zolpidem นะฮะก็เป็นยาในกลุ่มยานอนหลับโดยตรงนะอยู่ในกลุ่มยาเรียกว่า Z-drug ยาใน Z-drug อย่างเช่น zolpidem zopiclone zaleplon นะในประเทศไทยมีแต่ชื่อยา zolpidem เท่านั้นนะครับตัวยา zolpidem เนี่ยออกฤทธิ์เรียกว่า GABA A receptor alpha วัน subunit นะครับต่างจากยากลุ่มเบนโซไดอะซีปีนจะออกฤทธิ์ที่ GABA A receptor เหมือนกันแต่จับหลาย subunit เพราะฉะนั้นตัวยา zolpidem จะมีฤทธิ์เรื่องของช่วยนอนหลับเท่านั้นนะฮะส่วนยาพวกเบนโซไดอะซีปีนเช่นยา lorazepam diazepam alprazolam นะฮะจะออกฤทธิ์ที่อย่างอื่นด้วยจะมีฤทธิ์คลายกังวลด้วยช่วยนอนด้วยคลายกล้ามเนื้อด้วยกันชักได้ด้วยนะครับตัวยา zolpidem นะในทางเชิงทฤษฎีเนี่ยเขาเชื่อว่าการออกฤทธิ์แค่อัลฟาวันนะจะช่วยลดโอกาสการดื้อยาลดโอกาสการติดยาได้นะครับแต่ในทางปฏิบัตินะฮะติดอยู่ดีนะครับตัวยาเนี่ยถ้าใช้ในการเรื่องของนอนไม่หลับนะใช้ขนาดที่ ห้าถึงสิบ มิลลิกรัมนะตัวเม็ดยามีขนาดที่ สิบ มิลลิกรัมนะครับเวลากินยาเข้าไปนะครับใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีกว่าจะเริ่มออกฤทธิ์นะครับแล้วก็ระดับยาจะ peak อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง ชั่วโมงนะครับตัวยาจะอยู่ในเลือดประมาณถึง หกถึงเจ็ด ชั่วโมงก็จะตื่นนะครับผลข้างเคียงนะครับตอนตื่นอาจจะรู้สึกว่าเบลอๆงงๆระหว่างวันได้มีเวียนหัวปวดหัวได้นะครับและผลข้างเคียงที่สำคัญที่ไม่ควรลืมก็คือว่าบางคนกินแล้วมันมีอาการเดินละเมอนะอาจจะเดินละเมอไปเข้าห้องน้ำเดินละเมอไปกินอาหารหรือในรายที่หนักๆบางคนบอกว่าเดินละเมอไปขับรถได้เลยนะครับซึ่งคนไข้เนี่ยจะลืมตานะแต่จะจำความทรงจำในช่วงนั้นไม่ได้เลยนะครับนี่เป็นสิ่งที่น่ากลัวของยา zolpidem นะฮะนอกจากนั้นนะครับบางคนกินแล้วมันมีอาการหลอนได้เป็นลักษณะหูแว่วภาพหลอนนะครับหรือบางคนมีพฤติกรรมแปลกๆมีอาการสับสนได้หลังจากการกินยามีอารมณ์ที่มันสวิงหลังจากการกินยาได้นะครับก็ตัวยา zolpidem นะเป็นยาที่มีการจ่ายกันพอสมควรนะครับในช่วงนี้นะฮะก็เรียกว่ามันขาดสต็อกอยู่นะฮะอาจจะจ่ายไม่ได้ในช่วงนี้นะครับก็ถ้าใครมีประสบการณ์การใช้ยา zolpidem อะไรแล้วเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์แชร์กันได้นะครับ